โบ๊ทเชิญเลยครับเรื่องของ
ลูกเท่เหมือนกัน
ครับ
Reopening เป็นไงบ้างครับ
ครับในภาพของการ Reopening นะครับจริงๆแล้วต้องกล่าวโดยสรุปเลยแบบนี้นะครับว่าหลายคนอาจจะมีความคิดในรูปแบบอื่นนะครับว่าเฮ้ยทำไมตัวการติดเชื้อยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ทำไมตลาดไม่ลงเลยนะครับจริงๆแล้วเรามีอยู่
อืม
3-4 เรื่องนะครับที่เราคิดว่าตัวตลาดเนี่ยอาจจะมองต่างมุมกันนะครับอันแรกเลยคือผมคิดว่าตัวตลาดเองเนี่ยมองภาพของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างเร่งตัวขึ้นดีกว่านะครับเขาอาจจะไม่ได้สนใจนะครับว่าน้อยหรือมากนะครับแต่ก็ถือว่าเร่งตัวขึ้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับและที่สำคัญนะครับตัว
อืม
AstraZeneca Pfizer Moderna นะครับ มันสามารถจะต่อกรกับตัวไวรัส สายพันธุ์เดลต้าวาเรียนได้นะครับ 2นะครับคนที่มีความซีเวียนะครับหรือว่ามีโรครุนแรงเนี่ยนะครับก็ได้รับการฉีดก่อนถูกต้องไหมครับงั้นเนี่ยอัตราการตายก็ดูเหมือนว่ามันน่าจะไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากนักนะครับ3นะครับก็คือ
อืม
การ reopening time frame เนี่ยค่อนข้างชัดเจนในฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับคือบอกแล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรไม่รู้ละแต่จะเปิดนะครับและคนก็พร้อมด้วยนะครับเมื่อคนพร้อมรัฐบาลพร้อมนะครับแม้ว่าโลกยังไม่พร้อมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ทำให้หุ้นกลุ่ม Reopening สามารถจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับและที่สำคัญนะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวอัตราการตายนะครับไม่ได้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับถ้าเราดูตามสไลด์เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับว่าหากว่า จำนวนผู้ป่วยใหม่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่อัตราการตายไม่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับตลาดก็จะไม่กลัวนะครับการติดแต่การตายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดประสงค์ของวัคซีนถูกต้องมาตั้งแต่แรกนะครับดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นค่อนข้างจะอำมหิตนิดนึงนะครับก็คือหากว่าไม่ตายนะครับหุ้นก็ไม่ตก
อืม โอ้อืม
นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า
ครับแล้ว ตอนนี้ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
มาดูบนภาพของการล็อกดาวน์ในระยะถัดไปแล้วกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตาของการล็อกดาวน์เป็นยังไงนะครับเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าทั้งฝรั่งเศสออสเตรเลียยุโรปนะครับรวมถึงในส่วนของตัวอังกฤษเองเนี่ยนะครับไม่ดำเนินนโยบายที่ล็อกดาวน์แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ภาพของการปรับตัวลดลงจากภาพของการล็อกดาวน์เนี่ยนะครับมันอาจจะมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับแต่ค่าเฉลี่ยหลังจากที่มีการประกาศล็อกดาวน์ในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมันอยู่ในระดับ 2-3% นะครับซึ่งนะครับตลาดหุ้นไทยก็ผ่านในช่วงเวลานั้นมาแล้วนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ถ้าคุณวิกกับคุณเฟิร์นจำได้นะครับก็คือมีการปรับตัวลดลงมาในสัปดาห์ก่อนหน้านะครับประมาณสัก 2-3% ก็เป็นไปตามนะครับ playbook นะครับของการล็อกดาวน์ทั่วโลกนะครับ
อือฮึอือฮึ
อืมอ่ะโบ๊ทครับเราดูแล้วค่อนข้างจะสดใสในแง่ของตลาดหุ้นคือไม่ตายก็ไม่ตกคำถามเป็นแบบนี้ครับมันยังไงก็ตามหลายคนก็เวลาลงทุนก็ต้องนึกถึงความเสี่ยงนะฮะมีความเสี่ยงในเรื่องของ reopening ท่ามกลางการแพร่ระบาดที่มันยังคงเดินหน้าแบบนี้หรือไม่อย่างไรครับ
ครับจริงๆก็ต้องยอมรับนะพี่ว่าการเปิดประเทศนะครับก็ทำได้ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะพยายามเปิดประเทศให้ได้มากที่สุดแล้วกันแต่ผมว่าการเดินทางระหว่างกันการเดินทางระหว่างประเทศนะครับถึงแม้ว่าเราจะเปิดแต่การติดเชื้อเราสูงก็ไม่มีใครมาอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยคือผมว่าแล้วที่สำคัญนะเวลาเรา reopen น่ะ ลูกค้ากลุ่มใหญ่ของเราเป็นคนจีนจีนเขาบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า
อ่าฮะ
เขาจะไม่กลับมาเขาจะไม่เปิดประเทศเขาจะเปิดประเทศช้ากว่าคนอื่นแล้วกันนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นภาพที่ว่าเฮ้ยเวลามัน recovery มันอาจจะไม่ recovery แรงกลับไปสู่จุดเดิมก่อนเกิดโควิดเร็วมากนักนะครับแต่ แม้ว่า จะไม่เร็วมากนักนะครับแต่การมีมาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สมุยพลัสอะไรก็ดีเนี่ยนะครับอย่างน้อยมันทำให้ตัวผู้ประกอบการของตัวกลุ่มโรงแรมเนี่ยนะครับไม่ขาดทุนมากกว่าไปกว่าเดิมแล้วนะครับณปัจจุบันเนี้ยถึงแม้ว่าจะน้อยเนี่ยนะครับเท่าที่เราเช็คมาเนี่ยมันสามารถจะทำให้ตัว EBITDA เนี่ยเป็นบวกได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ occupancy ประมาณสัก 30-40% นะครับนั้นเนี่ยอย่าไปพึ่งไปแบมันมากนะครับความเสี่ยงเนี่ยนะครับมีไว้บริหารนะครับไม่ได้มีไว้กลัว
อือฮึ
อืมค่ะแล้วในแง่ของปตท.บ้างดีกว่านะคะที่เราเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ค่ะคุณโบ๊ทว่าในความเป็นจริงตอนนี้เราเห็นสัปดาห์เดียวนะคะลงทุนต่างประเทศ
อืม
160,000 ล้านบาทแล้วนะคะอยากให้วิเคราะห์หน่อยว่าเอ๊ะพอลงทุนหนักช่วงนี้นะคะ โอกาสนะคะของความน่าสนใจของหุ้นในอย่างปตท.เองหรือว่าตลาดในบ้านเราเองเนี่ยนะคะมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในภาพอย่างที่คุณเฟิร์นพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจริงๆตัวตลาดหุ้นไทยถามว่าน่าสนใจในแง่ของการลงทุนของเขาไหมนะครับเขาก็ยังคงอยากลงทุนอยู่แต่ผมว่าเขาใหญ่เกินไปสำหรับประเทศไทยแล้วนะครับก็คือซื้อมาหมดแล้วนะครับอย่างตัวไทยออยล์อย่าง
อืม
GC อย่าง EP นะครับอย่าง GPSC อย่างเงี้ยนะครับ มันไม่รู้ว่ามันจะเอาเงินของเขาไปถมณตรงไหนแล้วนะครับมันไม่มีดีลให้ซื้อละนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนในต่างประเทศจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับการลงทุนในต่างประเทศของบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีมาตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาแล้วนะครับและที่สำคัญเราเป็นคนที่ลงทุนในต่างประเทศนะครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนของ GDP นะครับผมว่าเป็นอันดับ2นะครับของอาเซียนนะครับรองจากแค่เพียงแค่ตัวมาเลเซียเท่านั้นเองนะครับนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับการไปในต่างประเทศนะครับถือว่ามีความสำคัญสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่า ตลาดภายในประเทศเติบโตน้อยตลาดต่างประเทศมี opportunity มากกว่านะครับ cost of fund ก็ต่ำนะครับเงินสดก็เหลืออยู่ในมือเยอะนะครับที่สำคัญนะครับเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า ตัวหุ้นกลุ่มปตท.เนี่ยสามารถจะมีการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับตัว source of fund ในช่วงแรกเนี่ยนะครับได้ดีกว่าคนอื่นนะครับก็คือยืมกันเองนะครับเหมือนแม่ยืมลูกในช่วงสั้นนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจำกันได้เวลาไปลงทุนในต่างประเทศใช่ไหมครับเราไม่มีเงินถุง
อืม
จากแม่มาจากพ่อมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปยืมธนาคารซึ่งดอกเบี้ยมันแพงแต่ณปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าปตท.เนี่ยนะครับเขามี จริงๆต้องยอมรับนะว่าตัวปตทเนี่ยเขาเหมือนกับเขามีแบงก์อยู่ในธนาคารอีกทีนึงนะครับเขาก็สามารถจะบริหารจัดการเอาเงินนะครับเข้าเข้าออกออกนะครับผ่านบริษัทลูกไปซื้อโดยที่ไม่ต้องผ่านธนาคารตัวจริงๆนะครับงั้นเนี่ยก็เป็นในภาพว่า cost of fund ของเขาก็จะมีความก็จะต่ำแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับตัวค่าเงินบาทอาจจะไม่ใช่ประเด็นนะครับค่าเงินบาทที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหรือลดลงอ่อนค่าแข็งค่านะครับไม่มีนัยยะกับการตัดสินใจในการลงทุนของตัวหุ้นกลุ่มนี้เลยครับ
อืม
อืม
อย่างนี้แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะคุณโบ๊ทคะ
ครับจริงๆต้องยอมรับนะว่าในส่วนของตัวหุ้นกลุ่มปตทเนี่ยนะครับเขามีความน่าสนใจในเชิง fundamental ที่มันกำลังจะมีการเปลี่ยนไปเนาะเขากำลังจะไปในส่วนของตัวธุรกิจ non oil มากขึ้นนะครับ Foxconn กับที่เขาจับมือกับตัวปตทเนี่ยนะครับก็คือเป็นไปภาพของตัว
อืม
EV car ซึ่งเป็น S curve นะจริงๆก็ต้องยอมรับนะว่า high value added ที่ตัว PTTGC ไปนะครับก็ถือว่าเป็น S curve เหมือนกันเนาะใช่ไหมครับตัว IVL ก็ไป value added นะครับ GC ก็ไป value added ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับของการไป acquire บริษัทอื่นที่เขาสามารถจะทำได้ดีกว่าบริษัทเรานะครับและที่สำคัญนะครับ การไปในส่วนของตัว New S curve นะครับน่าจะทำให้ตัวอัตราการทำกำไรในระยะยาวเนี่ยนะครับมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่แน่นอนในช่วงสั้นความผันผวนของน้ำมันยังคงเป็นตัวที่กดดันกับตัวหุ้นกลุ่มปตทอยู่เพราะว่าหลักๆของเขายังเป็นน้ำมันอยู่นะครับแต่ในอนาคตข้างหน้าความสัมพันธ์ระหว่างราคาน้ำมันนะครับกับตัวหุ้นปตทจะมีความสัมพันธ์กันน้อยลงเมื่อเวลามีการเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตข้างหน้าครับ
อืม อืม
อืมแล้วในแง่ของ
ชัดเจนนะ
Reopening ล่ะคะควรจะไปตลาดไหนมากกว่ากันมีคำแนะนำด้วยไหมคะ
ครับ โอเค ในแง่ของการ reopening นะครับผมเน้นอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับประเทศไทยฉีดวัคซีนได้ต่ำกว่าคนอื่นนะครับแต่ในภาพของการฟื้นตัวของราคาหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการ
อืม
reopen นะครับฟื้นตัวมากกว่าคนอื่นดังนั้นนะครับผมคิดว่าเราไปเน้นนะครับหุ้น reopening ในต่างประเทศน่าจะดีกว่าอันนี้ประเด็นที่ 1นะครับ
อืม
อืม
แต่สมมุติถ้าเป็นประเด็นที่2เราอยากจะลงทุนภายในประเทศอยู่นะครับเน้นหุ้นที่ยังไม่กลับไปสู่จุดเดิมก่อนเกิดโควิดนะครับจุดโควิดยังไงตั้งไว้ก่อนนะครับแล้วดูว่าณตอนนี้มันถึงตรงจุดนั้นหรือยังนะครับเพราะว่า
โอ้
fundamental ของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับก่อนเกิดโควิดถ้าพี่วิทย์จำได้นะครับวันก่อนดร.ยนยงก็
อืม
มาพูดแล้ว balance sheet มัน deteriorate ลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วที่สำคัญ supply ใหม่กำลังจะมาดังนั้นอะไรก็ตามที่กลับไปก่อนจุดเดิมก่อนเกิดโควิด -19 ผมคิดว่า ความคาดหวังผลตอบแทนต่อ1หน่วยความเสี่ยงนะครับไม่คุ้มค่าเหมือนอย่างที่ชาร์ตที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับว่า
อืม
หากว่ากลับไปสู่เส้นปะสีแดงเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันนั้นน่ะมันหมดความน่าสนใจในเชิงของตัวหุ้นกลุ่ม Reopening แล้วนะครับก็คือราคามันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากกว่า fundamental ที่มันกำลังจะตามมาครับ
ครับโบ๊ทครับ
อืม
Reopening ในต่างประเทศซึ่งเมื่อสักครู่ได้พูดเอาไว้เนี่ยมีข้อแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ คือจริงๆแล้วการ reopening ในยุโรปเนี่ยนะครับถ้าพี่วิทย์ดูในเส้นสีเทาๆเนี่ยนะครับมันมีความน่าสนใจค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการ
ครับ
reopen เนี่ยครับในยุโรปกับในอเมริกาเนี่ยจะมีการเปิดพร้อมกันนะครับเพราะว่า
อืม
อเมริกาก็ไปเที่ยวยุโรปยุโรปก็ไปอเมริกานะครับเป็นประเทศแรกๆอยู่แล้วนะครับดูจาก capacity ของตัว airline ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าในช่วงของเดือนที่ผ่านมานะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับหมายความว่าเขาเริ่มมีการวางแผนแล้วนะครับว่าจะมีการเดินทางระหว่างกันนะครับตั้งแต่ในช่วงของเดือน August เป็นต้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้นะครับจึงมีความสำคัญมากนะครับซึ่งถ้าเรามามองดูนะครับว่าหุ้นกลุ่มนี้มันจะเป็นอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเป็นหุ้นที่อย่าง Adidas อย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างพวก
อืม
Airline อย่าง Lion Air ใช่ไหมครับอย่างตัว Airport นะครับอย่าง Aetna อะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นตัวหุ้นที่เป็นหุ้นแรกๆนะครับที่ได้ประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับ CRC กับตัว Minor ก็ถือว่าเป็นภาพเดียวกันนะว่าเขามี exposure อยู่ในยุโรปค่อนข้างมากช่วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองมาภาพนี้เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเราฟื้นตัวช้ากว่าคนอื่นอะไรก็ตามที่กลับไปสู่จุดเดิมก่อนเกิดโควิดนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นมันเยอะเกินไปแล้วครับราคาหุ้นเพิ่มขึ้นเยอะเกินไปแล้วครับ
อืม ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณโบ๊ทคะ
ขอบคุณมากครับโบ๊ทครับ
ครับ
รักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับครับ
คุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายานะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนจาก SCBS Reopening ไปต่อได้แต่ว่าต้องดูนะคะโดยเฉพาะทวีปยุโรปที่อาจจะยัง
อืม
laggard เมื่อเทียบกับอเมริกาหรือแม้แต่ไทยที่ยังไม่ได้ Reopening ได้ชัดแต่ว่าราคาหุ้นก็ถือว่าขึ้นไปแตะ pre COVID 19 แล้วด้วยเหมือนกันนะคะส่วนปตท.ลงทุนได้แต่ว่าความผันผวนระยะสั้นมีนะคะโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันแต่ว่าโอกาสไปต่างประเทศนั้นก็เป็นเรื่องปกติของบรรดาบริษัทขนาดใหญ่ที่มีเงินสดในมือมากแล้วก็คว้าโอกาสหลังจากประเทศภายในเองอาจจะไม่ได้มีโอกาสมากนักแล้วค่ะ